สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด นะครับพฤษภานะฮะ วันนี้ฮะเรื่องของ เรื่องงามยามดีฮะไม่มีครับแต่เดี๋ยวของเดือนหน้านะฮะก็คือเดือน มิถุนายนนะครับน่าจะลงไปแล้วนะก็ลองไปดูนะครับทีนี้ฮะ วันนี้เรื่องงามยามดีไม่มีเพียงแต่ว่าเป็นวันที่ ดีในมุม กลางๆอ่ามันก็เรียกว่า พอใช้ได้ถ้าใครที่จำเป็น ที่จะทำอะไรพิเศษนะฮะ บางคนเพื่อนๆคิดดูดีว่า จะยื่นจดหมายสมัครงานก็คือจะ ส่ง ทางโซเชียลนะฮะส่งไปที่บริษัทก็ สมัยก่อนก็มีคนมาถามนะจะส่งวันไหนดีนะครับ คือเอาฤกษ์แบบดีๆเลยนะฮะบางทีฤกษ์ดีๆเลยเนี่ย มันถึงสองสัปดาห์นะฮะ เพราะฉะนั้นถ้า ถามลักษณะนี้ผมก็เลยต้องจริงๆเวลาการส่งพวกจดหมายด้วยนะฮะถ้าส่งไวมันก็ดีนะถูกไหมเพราะมันก็เป็นโอกาสของเรานะฮะ แต่ถ้าดูโดยรวมณปัจจุบันนี้หรือท่านณวันนี้นะครับ มันเป็นไม่มีฤกษ์มงคลแบบพิเศษ แต่มันสามารถใช้ โดยทั่วไป ถ้ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่โตนะฮะ ก็สามารถใช้ได้นะครับเห็นไหมมันมีเรื่องอะไรแบบนี้ด้วยนะครับ ฉะนั้นครับ จังหวะดาวนะฮะถ้าเป็นไปได้ให้รู้ว่า ช่วงนี้นะครับดาวพระจันทร์โคจรอยู่ใน ตำแหน่งเกษตราธิบดี ถือว่าพระจันทร์มาสวยนะ พระจันทร์มารูปนี้นะครับมันเด่นเรื่องของครอบครัวนะพระจันทร์อยู่ในตำแหน่งครอบครัว ฉะนั้นมันก็จะมีกิจกรรมอะไรที่เกี่ยวกับครอบครัวนะฮะ หรือที่เกี่ยวกับบ้านนะฮะ เคลียร์บ้านจัดบ้านทำอะไรเกี่ยวข้องกับบ้านดีมาก ปัดกวาดเช็ดถูบ้านนะฮะ เปลี่ยนน้ำหรือว่าจะปัดกวาดเช็ดถูห้องพระหิ้งพระอ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีมากนะครับถือว่าดีมากๆเลยนะ หรือว่า มีกิจกรรมทำอะไรเกี่ยวกับครอบครัวนะฮะ ไปไหนมาไหนนะฮะจะเดินทางอะไรก็ตามก็ดีมากเช่นเดียวกันนะครับนี่ไหม อะไรที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวอะไรที่เกี่ยวข้องกับคนใกล้ตัว อะไรที่เกี่ยวข้องนะฮะกับเรื่องของบ้านอาคารนะครับซื้อแล้วก็แล้วก็ซื้อของเข้าบ้านก็ได้นะครับ ซื้อของบ้านไม่ใช่พวกกะปิน้ำปลานะฮะดีจะซื้อของที่มันจะพอจะมีราคานะฮะ อะไรที่มันพอจะมีราคาเข้าบ้านนะฮะบางคนจะซื้อเฟอร์นิเจอร์ หรือบางคนจะซื้อทีวีนะครับก็สามารถซื้อได้นะฮะ อะไรอย่างนี้นะครับเรียกว่ามันพอจะใช้ กิจกรรมทำอะไรเกี่ยวข้องกับบ้านคนในครอบครัวเคลียร์จัดการโดยรวมได้นะครับ โอเคนะเผื่อว่าเพื่อนมี อะไรในใจนะครับหรือจะเอ่ยปากขอให้ใครช่วยเหลือ เอ่ยปากอ้อนวอนอะไรใครโอเคก็มีเกณฑ์สำเร็จครับทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับอาคารสถานที่ดีแล้วก็ทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของงานมงคล งาน เรียกว่าศาสนานะครับจะดีเป็นพิเศษนะฮะโอเคนะครับ มาดูต่อมาครับเรื่องของเลขและสีมงคลครับมีดังนี้ฮะ เลขแรกครับที่ใช้ได้ดีเป็นพิเศษฮะคือเลขศูนย์นะครับเริ่มที่ศูนย์นะ เลขต่อมาครับที่ดีพิเศษนะฮะ คือเลขสองนะฮะ ศูนย์ สอง หก ห้านะครับแล้วก็ เลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกนะฮะคือเลขสี่นะฮะสีที่ถูกโฉลกครับสีแรกคือสีแดงนะครับ สีต่อมาคือสีขาวนะฮะ สีต่อมาครับที่ใช้ได้ดีเป็นพิเศษฮะคือสีฟ้านะครับ แล้วก็สีสุดท้าย ที่ดีพิเศษฮะคือสีส้มนะฮะส่วนสีที่ เลี่ยงๆหรือบ้างไม่ค่อยใช้นะครับก็คือ สีเขียวนะครับโอเคนะฮะ ซ้ายขวานี้เลือกซ้ายบนนะฮะโอเคนะครับถ้าใครที่ จำเป็นต้องเลือกนะครับมุมซ้ายขวาก็เลือกซ้ายบนนะครับ เพื่อนๆสังเกตไหมช่วงนี้นะ มันมีอาหารเมนูหนึ่งนะฮะที่ มันดังกันนะ คือมันเริ่มเมนูเนี้ยมันเริ่มแทรกเข้าไป ยังร้านค้าต่างๆนะครับที่ เยอะขึ้นนะเออ ไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับ ก๋วยเตี๋ยวอ่าก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกนะครับ <laughs> เห็นเยอะนะฮะกับก๋วยเตี๋ยวคั่วนะ สังเกตตรงไหนไหมฮะคือสมัยก่อนเนี่ย เวลาไปทานร้านอาหารต่างๆนะฮะ บาง <clears throat> ทีผมก็มีร้านประจำของเรานะ แล้วก็ดูตามร้านทั่วไปปกตินะครับ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวคลุกอย่างสามอย่างฮะก๋วยเตี๋ยวคั่วก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกก๋วยเตี๋ยวคลุกนะฮะสามอย่าง ปกติไม่เคยมีเมนูเหล่านี้นะครับ แต่เออ ช่วงหลังไปร้านนี้เอามี อะไรสักอย่างนะฮะ คั่วคลุกนะฮะแล้วก็ไก่ฉีก แทรกมานะครับบางทีแทรกสามอันเลยบางทีแทรกอันนึงหรือสองเมนูนะฮะ แล้วก็ไปร้านต่างๆที่เราเคยทานนะครับ มันก็มีสามอันเนี้ยแทรกมาเรื่อยๆนะให้ดูนะเพื่อนๆรู้สึกไหมผมว่าก๋วยเตี๋ยว คั่วก๋วยเตี๋ยวคลุกก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกนะ ไปบางทีร้าน ส้มตำนะฮะก็มีก๋วยเตี๋ยว คลุกนะฮะแทรกมาด้วยนะครับไม่เคยจากไม่เคยมีมาก่อน ก็มี จะเป็นร้านใหญ่ร้านเล็กร้านทั่วไปนะฮะ นี่มีเราเล่าให้ฟังนะฮะว่าเออเหมือนคนชอบทานกันเนาะหรือว่าปริมาณความชอบนะครับมันสูงขึ้นเนาะคั่วคลุกและไก่ฉีกนะฮะ คนเป็นเส้นหมี่นะกุ๊กกุ๊กนะฮะอะไรอร่อยดีนะฮะ โอเคนะครับเล่าให้ฟังนะครับอ๋อมีคลิปนะฮะเพื่อนๆฮะทักทายยามเช้านะครับนี่ผมลงเมื่อวันที่ยี่สิบหกนู่นนะ ยี่สิบหกที่ผ่านมานะครับมันมีเรื่องหนึ่งคือ ชีวิตเรากำลังเปลี่ยนอย่างเงียบๆด้วยอิทธิพลของดาวเสาร์นะฮะ ดาวเสาร์เนี่ย ผมจะให้เราเห็นภาพนะฮะ ถ้าป่วยไม่สบายแบบราหูนะฮะ มันก็จะแบบป่วยอยู่ๆก็เป็นหวัดฟืดเลยนะ ราหูมันธาตุลมนะฮะมันจะรวดเร็วว่องไวถูกไหมฮะ อยู่ๆแบบ ไป เดินทางนะฮะคือรถไฟคือรถเมล์นะฮะ อยู่ๆกลับมาบ้านนะครับ น้ำหูน้ำตาไหลนะฮะ น้ำมูกยืดนะฮะเรียกว่าป่วยอย่างไวนะฮะเออเนกราหูนะ แต่เราเสาร์มันคืออะไรไหมฮะป่วยแบบเสาเนี่ย คือป่วยแบบ ค่อยๆเป็นแทรกซึมมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะเอากลายเป็น เหมือนกับ ตัวค่อยๆร้อนเรื่อยๆตอนคืนก็อ่ามีไข้นะฮะหรือเป็นโรค เรื้อรังนะครับนี่ไหมดาวเสาร์คือมันมาเงียบๆแต่อย่าเผลอเผลอปุ๊บโอ้โหมันเล่นเราหนักนะครับนี่ฮะ หรือแม้แต่ครับเรื่องของอันนี้ผมก็เลยเอามาจูงนะครับมาให้เห็นว่า ดึงมาเห็นว่าถ้าในช่วงนี้ดาวเสาร์เขาย้ายแล้วถูกไหมฮะ ชีวิตคนจะเปลี่ยนแบบเงียบๆนะฮะโดยที่ไม่รู้ตัว เช่นอะไรไหมฮะ ช่วงนี้นะครับ มีเกณฑ์บางคนอยากเปลี่ยนงานนะฮะโดยที่ไม่รู้ตัวปกติก็อยู่ที่เดิมมานาน อยู่ก็เปลี่ยนงานนะครับใช้เวลาคิดนานอยู่อ่ะถึงเวลาเปลี่ยนพอดี หรือบางคนเปลี่ยนที่อยู่อาศัยนะฮะ ก็คิดไว้แล้วนะครับกว่าว่าจะโยกย้ายอะไรก็ตามอยู่ๆมันก็มาลงล็อกนะครับในช่วงเดือนนี้ นะหรือเดือนสองเดือนนี้พอดีนะครับ คือบางทีอาจจะเตรียมการหรือไม่เตรียมการ แต่อยู่ชีวิตเราก็เอาปรับปรับเปลี่ยนมายังไงไม่รู้ฮะตั้งแต่ต้นปีมาหรือถึงปัจจุบันนะครับณปัจจุบันอยู่ๆเอ้า บางคน มีเรื่องของเปลี่ยนครอบครัวบางคนมีเรื่องของการเปลี่ยน งานหรืองานอดิเรกหรืองานประจำ บางคนเปลี่ยนในเรื่องของคู่ครองคนรักหรือว่าที่อยู่อาศัย เนี่ยครับ หรือบางคน อยู่ๆก็ป่วยเป็นโรคนะครับโรค เหมือนกับโรคเรื้อรังนะฮะ แพ้นู่นแพ้นี่เพื่อนๆเป็นไงไหมนะครับ เดี๋ยวแพ้นู่นแพ้นี่นะครับจากไม่เคยแพ้ก็มาแพ้นะฮะ แต่มันก็อยู่กับเราแต่มันก็แก้ให้หายขาดก็ยาก นี่ฮะเรียกว่าบางทีอิทธิพลนะครับผมก็ยกตัวอย่าง ว่าดาวเสาร์ ถ้าเขาจะปรับเปลี่ยน เขาจะปรับเปลี่ยนทีละนิดทีละหน่อยทีละน้อย โดยที่เราไม่รู้ตัว หรืออาจจะค่อนข้างรู้ตัวแต่มันไม่กระตกกระตากนะฮะ เหมือนถ้าเป็นดาวราหูเนี่ยเปลี่ยนดาวราหูราหูเล่นงานนะฮะ เปลี่ยนทีแบบตกงานนะครับอยู่ๆเอาพรุ่งนี้บริษัทปิดประตูนะฮะปิดตกงานเนี่ยครับนี่ก็เรียกว่ามาเร็วไปเร็วนะฮะแต่ดาวเสาร์ค่อยๆแทรกซึมไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะ อ่ะยังทำงานอยู่อ่ะยังดีอยู่ แต่ก็ดูคนส่วนนี้แผนกนี้ออกไปอ่ะหัวหน้าคนนี้ออกไปอ่ะยุบแผนกบริษัท จนอยู่ๆนะฮะหรือทางแคบลงนิดเดียวนะฮะชีวิตเราอยู่ก็ก็เปลี่ยนนะครับเนี่ยฮะฉะนั้น ช่วงนี้อิทธิพลดาวเสาร์เยอะนะฮะ อิทธิพลของราหูเขาเล่นเล่นงานคนไปแล้ว เปลี่ยนแบบฉับพลันนะฮะกันหลายคนแล้วนะในช่วงนี้แต่ถ้าใครที่ค่อยๆ เริ่มกลิ่นไม่ค่อยดีในเรื่องบริษัท เริ่ม ลดคนงาน เริ่มเงินออกช้านี่เห็นไหม ฉะนั้นถ้าใครที่กำลังเกิด เหตุการณ์ที่เกี่ยวพันกับเรื่องของชีวิตประจำวันนะฮะ มันเริ่มกลิ่นไม่ดีนะฮะ เออให้รู้ว่า บางทีเรากำลังเจออิทธิพลของดาวเสาร์ แล้วถึงจุดหนึ่งมันก็จะเปลี่ยนปุ๊บไปเลยนะครับ แล้วก็เริ่มต้นใหม่นะฮะ ถ้าสังเกตตัวดีๆเราจะรู้ว่าวิถีชีวิตจากนี้ไปนะครับถ้ามันกำลังไม่ค่อยดีไม่ค่อยดีไม่ค่อยดี มันจะแบบดีขึ้นยากนะมันก็จะค่อยๆ จบเพื่อ แตกหน่อแตกกอใหม่ เหมือนกับต้นไม้ที่ค่อยๆเหี่ยวลงเหี่ยวลงเหี่ยวลงนะครับ แล้วจนวันหนึ่งก็ยืนต้นตายเขาก็ถอนรากแล้วก็ปลูกต้นใหม่ก็กลายเป็นได้งานใหม่ได้อะไรใหม่ๆนะครับนี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น กับใครหลายหลายราศีนะก็เล่าให้ฟังครับเดี๋ยวค่อยมาเจาะลึกในเรื่องนี้ว่าเออมันราศีอะไร และให้สังเกตเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักอะไรยังไงนะอันนี้เรา พูดเกริ่นคร่าวๆไว้ก่อนว่าถ้าใครรู้สึกว่าบางอย่างมันกลิ่นแปลกๆสถานการณ์แปลกๆให้รู้ว่าลองมองช่องทางเส้นทางอื่นไว้ด้วยนะครับโอเคฮะ ก็ขอบคุณ Super Thanks ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามารับชมขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามา จะคอมเมนต์ไม่คอมเมนต์ครับตามสะดวกครับเพราะว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ปลอดภัยของทุกท่านนะฮะทำอะไรก็ได้ตามสะดวกนะครับ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามา support เรื่องของการเป็น member นะครับ โชคดีดูดวงสิบสองราศีครับ ชาวมังกรฮะกุมแล้วก็มีนครับเริ่มมังกรครับวันนี้เป็นวันที่ดวง มีเรื่องหลายอย่างที่ต้องทำนะฮะ วันนี้เผลอๆนะครับ ได้ไป แต่ละที่อาจจะไปหลายแห่งอ่าหรือมีนัดหมายนะครับคือเรามีภารกิจในใจของเราล่วงหน้าไว้เลยนะครับ แต่ว่าข้อดีคือ ภารกิจหรือสิ่งที่ทำนะฮะในช่วงนี้ถ้ามันมีเรื่องอะไรไม่ค่อยสบายใจอึดอัดใจ เดี๋ยวเคลียร์แล้วก็แก้ได้ไวปัญหาจบไวครับ อะไรที่มันจบไวเนี่ยมันก็ไม่ต้องปวดหัวนานนะครับเนี่ยครับก็คือจะเกิดสิ่งนี้ ดวงดาวถ้าเป็นไปได้นะฮะช่วงนี้คือมันมีดวงเกี่ยวกับเรื่องของ การถูกใช้ไว้วานให้ทำนู่นทำนี่นะฮะฉะนั้น ถ้าเป็นเรื่องจำเป็นโอเคก็ไม่เป็นไรนะฮะแต่ถ้าบางที ใช้หรือไว้วานให้ทำอะไรที่แบบลำบากใจหรือเดือดร้อน ก็ต้องระวังด้วยนะครับโอเคนะฮะ ต่อมาก็คือมันมีดวงคนอื่นทำให้เรื่องเดือดให้เราแบบเดือดร้อน หรือใครทำให้เราแบบอารมณ์เสียหรือเสียหายต้องระวังนะครับต่อมาเรื่องของเงินทองช่วงที่ค่าใช้จ่ายหลักๆเลยคือการเดินทางการกิน การซื้อของทั่วไป มีดวงเกี่ยวข้องเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยครับในสิ่งที่เราสามารถจำเป็นหรือจำเป็นต้องซื้อนะฮะคือไม่ได้มีอะไรฟุ่มเฟือยนะครับฉะนั้นถ้าดูโดยรวมวันนี้หมุนได้ซื้อได้ใช้ได้ หรือช็อปได้นะฮะอ่าเรียกว่าตามใจเลยนะฮะเพราะผมรู้ว่าคนราศีมังกรรู้ว่าควรจับจ่ายใช้สอยได้มากแค่ไหนนะฮะ วันนี้ผมก็ ยุส่งเลยครับซื้อได้ครับโอเคนะใช้ได้นะฮะ ต่อมามุมดาวเกี่ยวข้องเรื่องของ ช่วงนี้ การเงิน เติมนิดนึงค่าใช้จ่ายในบ้านมันก็เริ่มสูงฉะนั้น save save เรื่องค่าใช้จ่ายในบ้านนิดนึงนะครับกักๆไว้ด้วยนะครับ ความรักคนโสดช่วงนี้ดูดีนะ ดูดี โสดที่คุยกับใครคนเขารู้สึกดีนะฮะ เวลาคุยแล้วมีความสุขเป็นพิเศษ ส่วนคนที่มีคู่แฟนแล้วครับช่วงนี้ดาวความรักเด่นนะครับ ช่วงนี้พึ่งพาอาศัยได้ไว้วานให้ช่วยแต่ต้องระวังเรียกว่าบุคคลที่สามหรือว่าระวังรักซ้อนซ่อนเงื่อนนะฮะดูดีๆเรื่องเรื่องนี้นิดนึงนะครับ มันมีอะไรที่ทำให้เราแบบ ไม่สบายใจนะฮะเล็กๆน้อยๆได้ แปลว่าช่วงนี้พยายามอยู่ใกล้ชิดกันดีๆแต่ถ้าอยู่ห่างกันพยายามใช้โซเชียลในการคุยกันนะครับ แล้วก็ต่อมา เรื่องของสุขภาพร่างกายเลยฮะ ปวดหัวร้อนในเจ็บคอให้ในเบอร์โซครับ ปวดหลังคอบ่าไหล่ก็ระวังกรดไหลย้อน ช่วงนี้ร่างกาย safe safe นิดนะครับ มุมดาวระยะนี้นะครับเพื่อนนะฮะ บางทีเราก็มี เรื่องจำเป็นที่จำเป็นต้องขอให้ใครช่วยเหลือก็ก็พูดได้นะ พยายามอย่า เกรงใจนะฮะเพราะว่าบางอย่างให้ช่วยแล้ว ปัญหามันคลี่คลายเลยมันก็ดีถูกไหมฮะโอเคครับลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงวันนี้ จะทำให้เรามีความสุขเป็นพิเศษนะครับทำอะไรก็ตามช่วงนี้ก็ดูดีนะคือ มันก็เหมาะนะฮะกับการอยู่ใกล้ชิดหรือว่าทำกิจกรรมด้วยกันนะฮะเรียกว่าอยู่ใกล้ชิดกันแล้วจะมีความสุขมีความสบายใจเป็นพิเศษ เสน่ห์เสื้อผ้าเน้นทูโทนสองสี ใบหน้าเน้นความสะอาดสว่างสบายตานะฮะหน้าตาดูใสๆ สะอาดตาร่างกายกลิ่นหอม กิจกรรมโดยรวมวันนี้ภารกิจหลายอย่างแต่ทำได้ดี ความรักความผูกพันถือว่าน่าพอใจระวัง คนใหม่ๆเข้ามา จะเข้ามาทางเราหรือเข้ามาทางแฟนเรานี่ต้องระวัง ดวงการเดินทางเผื่อเวลานิดนึงนะฮะ ค่าใช้จ่ายเยอะตามปกติ ช่วงนี้ มันมีดวงไหวพริบดีถ้ามีปัญหาเรื่องอะไรเดี๋ยวเคลียร์แก้ได้ทั้งหมด คือง่ายๆวันนี้ปัญหาเรื่องจบไวนะครับ ต่อมาคนราศีกุม กิจกรรม ภารกิจสำคัญมีความคืบหน้า การแก้ปัญหาสำคัญสำคัญสำเร็จ อะไรที่ทำให้เราเดือดร้อนไม่สบายใจมีตัวช่วยเข้ามาทันเวลา จังหวะดาวคนราศีกุมช่วงนี้ฮะ มีดาวที่ต้องระวังก็คือ ช่วงนี้คนทำอะไรก็ตามเราจะใช้ใครยาก อีกอย่างหนึ่งคือเรียกว่า ระวังเรื่องของคน คุยกับเราแล้วเข้าใจไม่ตรงกัน บางทีเข้าใจอย่างพูดอย่างเข้าใจอย่างฉะนั้นระวังการสื่อสารนะ แล้วก็ คนไม่อำนวยความสะดวกทำอะไรด้วยตัวเองดีที่สุด เรียกว่าอย่าพึ่งใคร การเดินทางเผื่อเวลาครับมีอุปสรรคระหว่างทางแน่ๆ เผื่อเวลาเผื่ออารมณ์นะครับบางที รถใครข้างหน้าถนนเส้นนั้นรถติดรถเสียซ่อมทาง อะไรเงี้ยเลยทำให้ล่าช้าถ้าเผื่อเวลาได้ก็ดี ฝนฟ้าน้ำนองทำให้เดินทางลำบาก ต้องระวังนะครับ ฉะนั้นเรื่องภารกิจต่างๆดูนี่ขลุกขลักเล็กน้อย การเงินช่วงนี้ค่าใช้จ่ายจุกจิกเยอะครับ ค่าใช้จ่ายที่คาดไม่ถึงค่าใช้จ่ายที่มองไม่เห็นค่าใช้จ่ายปุบปับฉับพลันเข้ามาฉะนั้น ระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายดีๆนะผมดูว่าหลายอย่างมันแบบอยากซื้ออยากได้ของใช้เสียพังต้องซ่อมคืออันเนี้ยมีเรื่องราวเป็นบ่อยนะครับต้องระวังนะครับ ต่อมา เรื่องของ ถ้าเป็นไปได้นะฮะช่วงนี้ ใครที่ มีเรื่อง ทุกข์กังวลหรือเดือดร้อนหรือไม่สบายใจ สุดท้ายจะมีคนช่วยนะครับเรื่องที่หาคนช่วยได้จะมีคนช่วย เตือนนิดนึงฮะช่วงนี้ดาวเรื่องของความรักคนโสดช่วงนี้ ดาวเสาร์ไอ้ดาวจันทร์กับอังคารอยู่ร่วมกัน ระวังเจอคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับยังต้องระวังเรื่องคนเหล่านี้ด้วย ส่วนท่านที่ มีคู่แฟนแล้วฮะช่วงนี้ดาวความรักก็เหมือนกันนะฮะทั้งโสดไม่โสดระวังคนใหม่เข้ามา ข้อเตือนใจข้อหนึ่งนะฮะช่วงนี้ระวังอย่าทะเลาะถ้ามีเรื่องให้ทะเลาะแล้วขุ่นเคือง บางทีมันคิดมากและบานปลายฉะนั้น ต้องระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งนะฮะเลี่ยงการทะเลาะเบาะแว้งเด็ดขาดพยายามกำลังจะทะเลาะเลี้ยวหลบ อย่าทะเลาะอย่าชนนะครับ ต่อมา เรื่องของสุขภาพร่างกายนะครับ จุกเสียดท้องลมกดแก๊สเยอะแล้วก็วิงเวียนศีรษะ ท่านในวัยซอครับอาการปวดหลังคอบ่าไหล่แล้วก็ระวังเรื่องของอาหารเป็นพิษครับหรือว่าป่วยเพราะอาหารจะ save save เรื่องอาหารการกินดีๆนะฮะ ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงนี่คือกำลังใจ เป็นแรงใจ อยู่ใกล้แล้วมีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะ ไม่ใช่หัวเราะแห้งๆนะฮะคือหัวเราะเต็มที่เรียกว่าทำให้เรา มีความสุขความสบายใจนะครับ ต่อมาแต่ต้องระวังเขาป่วยให้มันสบายนะฮะ ต่อมามุมดาวเกี่ยวพันกับเรื่องของ ว่าไปนะเสน่ห์เสื้อผ้าช่วยเน้นสีสดใส เน้นความสดใสใบหน้าสดใส อะไรเงี้ยสดใสกระจ่างบิ้งบิ้งนะครับเนี่ยดีเป็นพิเศษ แล้วก็ต่อมาเรื่องของบทสรุปครับช่วงนี้ดวง ภารกิจต่างๆนะครับใช้เงินเยอะหน่อยนะวันนี้ครับดาวศุกร์กับดาวเสาร์ สัมพันธ์กับเงินมันจะตึงๆหน่อยบางที ก็ไม่ค่อยอยากใช้แต่จำเป็นต้องใช้อะไรเงี้ยคือมันมีความอึดอัดใจในการใช้ตังค์ แล้วก็ ลงปัญหาขลุกขลักนะครับคนไม่อำนวยความสะดวกทำอะไรด้วยตัวเองมากที่สุดดี การเดินทางเผื่อเวลาด้วย ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงนี่นี่คือพลังใจ การแก้ปัญหาสำคัญสำเร็จ ผู้ใหญ่อย่างเมตตา ไปไหนเผื่อเวลานะครับนี่คือกิจกรรมต้องทำวันนี้นะ ระวังเรื่องของ รถเสียหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือเครื่องใช้ส่วนตัวเสียหายที่พังนะครับต่อมาราศีมีนกิจกรรมภารกิจงานเด่นครับ ถ้าใครจำเป็นต้องไปไหนทำอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่กับใคร ช่วงนี้ภารกิจถือว่าทำได้เต็มๆมีเรื่องดีๆอย่างนึงคือระวังคนรอบข้างทำให้เดือดร้อน ระยะนี้ ถ้าใครที่คาดหวัง เรื่องอะไรก็ตามต้องบอกว่า มันจะ แก้และเคลียร์ปัญหาต่างๆนานานาได้ก็ได้ต่างๆนานาได้นะครับ ราศีมีนเป็นคนที่เก่งนะ บางที เราอาจจะต้อง ช่วยเหลือคนรอบข้างหรือคนรอบข้างเดือดร้อนขอเราช่วยนะครับฉะนั้นภารกิจต่างๆโดยรวมของเราเองเนี่ยก็มีอะไรขลุกขลักเล็กน้อยแต่ว่าเคลียร์ได้แต่ผมดูว่าคนอื่นรอบข้างอาจจะเป็นญาติพี่น้องหรือคนใกล้ตัวเพื่อนฝูง วานให้ช่วยบางอย่างนะฮะโอเคเราก็ ละไว้ในฐานที่เข้าใจ แล้วก็ดวงของการเงินนะฮะโอเคอันนี้ดี หมุนเงินได้แต่ต้องเตือนนะฮะดาวการเงินของเราคือดาวอังคารโคจรเป็นพิทุบาท ซื้อของระวังที่ของที่มีตำหนิแล้วก็ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงช่วงนี้จะใช้งานยากหน่อยเขาอาจจะยุ่งๆในระหว่างที่เรากำลังใช้งานเขา ก็อาจจะไม่แบบสนองทันทีนะครับฉะนั้นช่วงนี้ ใช้ใครเผื่อเวลานะฮะแล้วก็ ระวังปัญหาเรื่องครอบครัวนะครับมีปัญหาเรื่องครอบครัวเล็กๆน้อยๆช่วงนี้คนรอบตัวจะหา ผลประโยชน์จากเรานะครับ ก็ระมัดระวังดีๆแล้วกันนะฮะอย่าเสียรู้นะ บางทีเราเกรงใจอะไรก็ตามเดี๋ยวเราเดือดร้อนพยายามเลี่ยงการช่วยเหลือใครแล้วทำให้ตัวเราหรือครอบครัวเดือดร้อนด้วยนะครับ โอเคนะฮะช่วงนี้มันจะเป็นเรื่องจุกจิกนะ มีเกณฑ์การเดินทางฉับพลันนะฮะเออต้องระวัง การเดินทางมันผันผวน บางทีออกเร็วเกินบางทีออกช้าเกินเนี่ยมันมันไม่เป๊ะๆนะฮะหรือมันไม่ใกล้เคียงเป๊ะฉะนั้นช่วงนี้ก็เตือนคนรอบข้างให้รักษาเวลา แล้วมันจะช่วยได้เยอะนะครับเขาจะได้เกรงใจนะ ต่อมาความรักทั้งโสดและไม่โสดความรักเด่นนะครับ มีอะไรเกื้อกูลกันช่วยเหลือกันแก้ปัญหาแก่กันและกันมีกิจกรรมทำอะไรด้วยกันมีความสุขเป็นพิเศษ ได้เกี่ยวกับการทำงานเชิงรุกดีเผื่อว่ามี เรื่องอะไรต้องทำต้องเคลียร์ต้องแก้ก็สามารถทำเคลียร์แก้ปัญหาต่างๆนานาได้นะครับ เสน่ห์เสื้อผ้าเน้นสีสดใสใบหน้าสว่างสดใสร่างกายกลิ่นหอมเปิดหน้าผากได้ยิ่งดีครับ ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงช่วงนี้อย่างที่บอกว่าอาจจะใช้งานยากนะไม่เป็นไรผมเลยเตือนว่าช่วงนี้ทำอะไรก็ตามทำด้วยตัวเองเป็นอันดับหนึ่งก่อน ถ้าไม่ไหวใช้คนรอบข้างแต่เผื่อเวลาให้เขานะฮะ แล้วก็ดวงค่าใช้จ่ายจุกจิกเยอะค่าใช้จ่ายเพื่อนฝูงเดินทางหรือเลี้ยง หรือซื้อของสำคัญหรือช็อปช็อปอะไรพวกนี้นะฮะต้องระวังนะฮะคือมันเป็นอะไรที่แบบถูกป้ายยาไม่คิดจะซื้อซื้อเฉยเลย แล้วก็ดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของ วาจา ช่วงนี้ฮะระวังวาจานะครับ พูดคุยแล้วก็ตามระมัดระวัง หรือว่าคนเข้าใจผิดนะฮะ เลือกคำพูดดีๆเดี๋ยวคนเขาจะเดือดร้อนหรือว่าจะมีเรื่องให้ทะเลาะเบาะแว้งกันได้นะครับการสื่อสารผิดพลาดนั่นเองนะฮะ สั่งอย่างได้อย่างนี้คือบางทีก็หงุดหงิดเหมือนกันนะ เอามานะฮะเสน่ห์เสื้อผ้า คิดอย่างว่าคิดเลยไม่ออกนะใช้สีมงคลไว้ก่อนนะผมต้องบอกเรื่องนี้นะฮะ ส่วนหน้าตาคนนี้เน้นความสดใสเป็นหลักนะครับ กิจกรรมภาพรวมมีเรื่องดีๆมากกว่าเรื่องไม่ดี ทำอะไรด้วยตัวเองจะสำเร็จมากกว่า มี คนขอความช่วยเหลือความขอให้เราช่วย ส่วนเราเองขอให้ใครช่วยก็สำเร็จด้วยนะฮะผู้ใหญ่เมตตา มีดวงได้จะเรียกเดินทางระยะสั้นๆหรือก็มีดวงเกี่ยวข้องเรื่องการเปลี่ยนแผนการเดินทางเล็กน้อยแต่สุดท้ายก็ได้ไปนะครับก็เรียกว่าวันนี้มีเรื่องอะไรจุกจิกหลายเรื่องต้องทำเนาะ ผลลัพธ์ผลรวมถือว่าน่าพอใจนะครับจบครับขอบคุณที่ติดตามนะฮะขอให้โชคดีครับ สิ่งดีๆเกิดกับทุกท่านแล้วก็ขอให้เดินทางปลอดภัยครับเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ